สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ซ่อง Asura Tangsan เรามารับชมกันได้เลย หลังจากได้ยินคำพูดของเขาจักรพรรดินีน้ำแข็ง และหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งก็สบายใจขึ้นมาก พวกเขามองหน้ากัน และหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งสูดหายใจเข้าลึกๆก่อนจะพูดว่า วีเฮ่าเวลาไม่ใช่ปัญหา ด้วยสภาพปัจจุบันของเจ้า รวมถึงการเสียสละของสัตว์จักรพรรดิมงคล อย่างน้อย เจ้าจะสามารถมีชีวิตอยู่ได้นานกว่า สามร้อย ปี มันยากเกินไปสำหรับเจ้าที่จะเอาชนะอสูรเทพ ภายใน สามสิบ ปี เราจะไม่จำกัดเวลาของเจ้า แต่เป็นเรื่องดี ตราบใดที่เจ้ามีความมุ่งมั่นที่จะเอาชนะเขาฮั่ววีเฮ่ากล่าวอย่างลึกซึ้งว่า ลูกผู้ชายจะต้องรักษาคำพูดของเขา ไม่ว่าข้าจะสัญญาอะไร ข้าจะทำให้ดีที่สุด หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่ง และจักรพรรดินีน้ำแข็งพยักหน้า พวกเราจะพยายามอย่างเต็มที่ เพื่อช่วยเจ้าเช่นกันฮั่ววีเฮ่าสงบลง ในขณะที่เขาตระหนักถึงกลายแท้วิญญาณยุทธของเขาอีกครั้ง หลังจากนั้นเขาสำรวจมาตราส่วนการย้อนกลับมังกรดำรอบคอของเขา ผ่านพลังวิญญาณของเขา แต่ถ้าว่ามาตราส่วนการย้อนกลับเป็นเหมือนหุบเขาลึก ที่ดูดซับพลังจิตวิญญาณของเขา แม้ว่าจะมีการสัมผัสเพียงเล็กน้อย ระหว่างพลังทางจิตวิญญาณของเขา กลับมาตราส่วนย้อนกลับไม่มีแม้แต่เสียงตอบรับใดๆ นอกจากนี้ฮั่ววีเฮ่าค้นพบอย่างชัดเจนว่า ชิ้นส่วนของมาตราส่วนย้อนกลับนี้ ติดอยู่กับผิวหนังบนหน้าอกของเขาอย่างสมบูรณ์ ราวกับว่ามันได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายของเขา โชคดีที่พี่เทียนเมิ่งและจักรพรรดินีน้ำแข็งเตือนข้า มิฉะนั้นข้าคิดว่าตี้เทียนใจดีกับข้าฮั่ววีเฮ่าไม่ได้ตำหนิตี้เทียน ตี้เทียนกำลังทำสิ่งนี้เพื่ออนาคตของชะตากรรมของป่าใหญ่ชิงโต จากมุมมองของความสนใจของเขา การกระทำของตี้เทียนนั้นสมเหตุสมผล แต่ถ้าว่าตอนนี้เขามีความคิดที่ต่างไปจากเดิมสำหรับตี้เทียนในตอนแรก เขาได้พัฒนาความเคารพต่อตี้เทียน หลังจากพูดคุยกับเขาอย่างอบอุ่น แต่ถ้าว่าตอนนี้เขามีความตั้งใจที่จะรักษาความสัมพันธ์ แบบมืออาชีพกับอสูรเทพฮั่ววีเฮ่าออกจากพื้นที่สังหารอย่างเงียบๆ หลังจากฝึกฝนจนถึงเช้าของวันที่สอง ราชาปีศาจแดงสามหัวกำลังรอเขาอยู่ ราชาปีศาจแดงสามหัว พาเขาออกจากป่าใหญ่ชิงโต และรีบไปที่โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ เมื่อการฝึกฝนของเขาเพิ่มขึ้น ตอนนี้เขาสามารถบินได้ โดยใช้พลังวิญญาณของเขา แต่ถ้าว่าการใช้เครื่องวิญญาณ ช่วยให้เขาสามารถรักษาพลังวิญญาณของเขาได้ดีขึ้น ผ่านไปสิบนาที เขาก็มาถึงเมืองสื่อไหลเคอร์ จากฟากฟ้าเห็นได้ชัดว่าเมืองนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้างใหม่ เมืองสื่อไหลเคอร์ดั้งเดิมได้กลายเป็นป้อมปราการ และตอนนี้เมืองใหม่ก็ขยายออกไป ไกลจากตัวเมือง หอจิตวิญญาณใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว มันเป็นหอคอยขนาดใหญ่ ในฐานะที่เป็นสำนักงานใหญ่ของหอจิตวิญญาณ โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ได้ใช้ความพยายามอย่างมาก ในการสร้างหอคอย หอคอยนี้เป็นรูปหกเหลี่ยม และครอบคลุมพื้นที่กว่าพันตารางเมตร ตามแผน หอคอยจะสูง สาม ชั้น และสูง สองร้อย เมตร มันจะใหญ่พอที่จะจุคนได้มากกว่า หมื่น คน ทั้งหมดนี้คือการพัฒนาในอนาคตของหอจิตวิญญาณ ปัจจุบันมีคนที่ทำงานไม่ถึงร้อยคนที่หอจิตวิญญาณ และจำนวนนี้ไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงในระยะสั้น ไม่ไกลจากหอจิตวิญญาณ เป็นพื้นที่ใหม่ของเมืองสื่อไหลเคอร์ ตอนนี้โครงร่างของกำแพงเมืองใหม่กำลังถูกสร้างขึ้นตามปริมณฑลแล้ว เนื่องจากขนาดที่ใหญ่เกินไป การก่อสร้างกำแพงเมืองจะไม่แล้วเสร็จในเร็วๆนี้มีเพียงพื้นที่ที่ร่างไว้ในขณะนี้แต่ถ้าว่าถึงกระนั้นมันก็เป็นไปได้ที่จะบอกได้ว่าเมืองจะยิ่งใหญ่เพียงใดหวังว่าเมืองสื่อไหลเคอร์จะแข็งแกร่งขึ้นในอนาคตฮั่ววีเฮ่าเผยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาอย่างน้อยความพยายามของข้าก็จะไม่สูญเปล่าตลอดสามเดือนที่ผ่านมาถ้าไม่ใช่เพราะว่าเขาได้ทำข้อตกลงกับป่าใหญ่ชิงโตแล้วเมืองสื่อไหลเคอร์จะกล้าขยายใหญ่ขนาดนี้ได้อย่างไรในช่วงคลื่นของกองทัพสัตว์วิญญาณครั้งสุดท้ายเครื่องมือวิญญาณของสำนักถังได้รับความสนใจมากที่สุดโดยเฉพาะกระสุนปืนใหญ่วิญญาณ สองพัน กระบอกมูลค่าของพวกเขาไม่สามารถวัดได้ด้วยเงินหลังจากที่คลื่นของกองทัพสัตว์วิญญาณสิ้นสุดลงสำนักถังได้รับการเลื่อนตำแหน่งให้เป็นพันธมิตรเชิงกลยุทธ์ของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ทันทีหลังจากที่มีการตัดสินใจในระหว่างการประชุมของศาลาเทพสมุทรนอกจากนี้ทั้งสำนักถังและโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ยังทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดมันไม่เหมือนกับในอดีตอีกต่อไปแล้วที่สำนักเป็นสาขาย่อยของสถาบันตำแหน่งของสำนักถังได้รับการยอมรับจากทั้งสถาบันการศึกษาเป็นครั้งแรกเพื่อเป็นการขอบคุณสำนักถังสำหรับการมีส่วนร่วมของพวกเขาในช่วงคลื่นของกองทัพสัตว์วิญญาณศาลาเทพสมุทรได้ทำการตัดสินใจที่ไม่เคยมีมาก่อนพวกเขาเสนอตำแหน่งให้กับสำนักถังในศาลาเทพสมุทรตำแหน่งนี้ไม่ได้เสนอให้ฮั่ววีเฮ่าเพราะเขาเป็นสมาชิกของศาลาเทพสมุทรอยู่แล้วแต่สถาบันการศึกษามอบให้กลับเป้ยเป้ยผู้นำสำนักณตอนนี้สำนักถังมีสมาชิกสองคนในศาลาเทพสมุทรนี่ไม่ใช่แค่ประโยชน์ในแง่ของชื่อเสียงโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ได้แจ้งสำนักถังว่าสำนักถังสามารถเลือกฐานของตนเองได้หลังจากที่เมืองสื่อไหลเคอร์ถูกสร้างขึ้นใหม่สิ่งนี้จะช่วยให้สำนักถังสามารถขยายอิทธิพลของพวกเขาในเมืองสื่อไหลเคอร์ได้เมื่อถึงเวลาสร้างหอจิตวิญญาณอย่างสมบูรณ์ขนาดของเมืองสื่อไหลเคอร์และผลของหอจิตวิญญาณที่มีต่อความเจริญรุ่งเรืองก็จะยิ่งใหญ่มากในเมืองที่เจริญรุ่งเรืองเช่นนี้โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ใจกว้างมากในการอนุญาตให้สำนักถังเลือกฐานของพวกเขาเองในเมืองนอกจากนี้สถาบันการศึกษาได้ชำระหนี้ที่พวกเขาเป็นหนี้สำนักทั้งหมดแล้วแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้จ่ายเงินสำหรับกระสุนปืนใหญ่วิญญาณที่อยู่กับที่ สองพัน กระบอกพวกเขาก็ได้มอบแบบฟอร์มให้กับสำนักถังหลังจากที่เสียนจิวเหวินได้รับแบบฟอร์มนี้เขาก็ยิ้มกว้างมากมีรายการสินค้ากรงคลังในแบบฟอร์มนี้ซึ่งรวมถึงโลหะหายากทุกประเภทประกอบด้วยโลหะหายากทั้งหมดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทั้งสามจักรวรรดิยินดีจะจัดหาให้กับสถาบันประโยชน์ของจิตวิญญาณสำหรับจิตวิญญาณได้รับการเปิดเผยอย่างเต็มที่หลังจากการทดลองหลายครั้งแม้ว่าโรงเรียนสื่อไหลเคอร์จะดีใจมากแต่พวกเขาก็ไม่ได้ใจกว้างเกินไปการพัฒนาเมืองสื่อไหลเคอร์ต้องใช้เงินและทรัพยากรจำนวนมากด้วยเหตุนี้ศาลาเทพสมุทรจึงได้ยกข้อกำหนดและเงื่อนไขบางประการขึ้นแล้วเมื่อพวกเขาทำการเจรจากับตัวแทนของทั้งสามจักรวรรดิฮั่ววีเฮ่ายังไม่ได้ให้คาถาสัญญาเท่ากันข้อกำหนดและเงื่อนไขเหล่านี้ถือเป็นขั้นบันไดสำหรับวิญญาณจากประเภทจิตวิญญาณจักรวรรดิต่างๆเพื่อเข้าร่วมหอจิตวิญญาณโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ประสบความสูญเสียครั้งใหญ่ในการต่อต้านคลื่นกองทัพของสัตว์วิญญาณนอกจากนี้ทั้งสามจักรวรรดิก็ไม่ได้รับผลกระทบใดๆเนื่องจากโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ต่อต้านคลื่นกองทัพของสัตว์วิญญาณสำหรับพวกเขาจากสภาพสนามรบที่น่าสลดใจเห็นได้ชัดว่าโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ใช้ทรัพยากรมากมายในการต่อสู้มันถูกต้องแล้วที่ทั้งสามจักรวรรดิจะให้ความช่วยเหลือพวกเขาด้วยวิธีนี้ทั้งสองฝ่ายมีความสุขเนื่องจากสำนักถังได้บริจาคเงินพิเศษพวกเขาจึงได้รับโลหะหายากครึ่งหนึ่งในที่สุดอาจารย์เสียนก็พอใจ เนื่องจากเขาเสียใจอย่างมากหลังจากสูญเสียกระสุนปืนใหญ่ที่อยู่กับที่ไปมากกว่า สองพัน ลูกแน่นอนว่าโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ได้มีคำขอใหม่จากสำนักถังซึ่งนั่นก็คือพวกเขาต้องจัดลำดับความสำคัญของการจัดหาเครื่องมือวิญญาณเพื่อจัดเตรียมให้เมืองสื่อไหลเคอร์และทหารป้องกันเมืองสื่อไหลเคอร์เป็นกลุ่มแรกเมื่อใช้โอกาสนี้กองทัพป้องกันเมืองสื่อไหลเคอร์เริ่มขยายตัวเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เดิมมีผู้คนนับหมื่นแต่กำลังจะขยายเป็น ห้าหมื่น ในบรรดา ห้าหมื่น คนเหล่านี้ทหารธรรมดา สามหมื่นห้าพัน คนจะถูกคัดเลือกและคนที่เหลือจะเต็มไปด้วยการสรรหาวิญญาณจารย์และวิศวกรวิญญาณกองทัพป้องกันเมืองประสบความสูญเสียครั้งใหญ่ในระหว่างการสู้รบครั้งนี้และหลายคนได้รับบาดเจ็บผู้คนกว่า สองพันห้าร้อย คนเสียชีวิตโชคดีที่อัตราส่วนของวิญญาณจารย์และวิศวกรวิญญาณที่เสียชีวิตนั้นค่อนข้างต่ำครั้งนี้กองทัพป้องกันเมืองได้คัดเลือกผู้คนจากทั่วทั้งทวีปข่าวดังกล่าวกำลังถูกเผยแพร่และผู้สมัครที่สนใจจะได้รับการคัดเลือกเป็นชุดๆและได้รับคัดเลือกภายในหกเดือนข้างหน้าหลังจากที่กองทัพป้องกันเมืองสื่อไหลเคอร์สามารถต่อสู้กับคลื่นกองทัพของสัตว์วิญญาณได้ชื่อเสียงของพวกเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างมากข้อกำหนดขั้นต่ำที่จำเป็นในการเข้าร่วมของกองทัพนั้นเพิ่มขึ้นตามธรรมชาตินอกจากนี้เมืองสื่อไหลเคอร์ยังได้ปฏิบัติต่อกองทัพเป็นอย่างดีหลายคนเริ่มเดินทางมาจากที่ต่างๆเพื่อสมัครเป็นส่วนหนึ่งในกองทัพป้องกันเมืองจิตวิญญาณยังได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่สามจักรวรรดิในทวีปโต้หลัวชื่อเสียงของเมืองสื่อไหลเคอร์และโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ดีขึ้นอย่างมากจากการพูดคุยเกี่ยวกับจิตวิญญาณทั้งหมดนี้ปัจจัยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับผู้ที่ต้องการเข้าร่วมกองทัพป้องกันเมืองคือพวกเขาจะได้รับลำดับความสำคัญในการใช้หอจิตวิญญาณเพียงผลประโยชน์นี้เพียงอย่างเดียวก็เพียงพอที่จะดึงดูดวิญญาณจารย์จำนวนมากเพื่อสมัครเข้าร่วมกองทัพป้องกันเมืองโรงเรียนสื่อไหลเคอร์สามารถเพิ่มผลประโยชน์ของพวกเขาได้อย่างมากเนื่องจากปัญหาเรื่องจิตวิญญาณทั้งสามจักรวรรดิไม่รู้ว่าจะพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่นานมานี้หอจิตวิญญาณได้ประกาศว่าสามารถรองรับวิญญาณจารย์ได้เพียงสองร้อยคนต่อเดือนเท่านั้นเนื่องจากเพิ่งได้รับการจัดตั้งขึ้นจำนวนนี้จะเพิ่มขึ้นในอนาคตแต่นี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่พวกเขาสามารถทำได้ในตอนนี้ประการหนึ่งเป็นเพราะขาดสัตว์วิญญาณที่จัดหาโดยป่าใหญ่ชิงโตในทางกลับกันปรมาจารย์จิตวิญญาณที่ทำการส่งวิญญาณเพิ่งเรียนรู้เกี่ยวกับสัญญาและพวกเขายังไม่คล่องกับกระบวนการมากนักพวกเขาต้องการเวลาในการสะสมประสบการณ์นอกจากนี้หอคอยยังอยู่ระหว่างการก่อสร้างด้วยเหตุนี้หอจิตวิญญาณจึงตัดสินใจว่าจะมีการส่งวิญญาณจำนวนนี้ทุกเดือนตามคำขอของฮั่วหวีเฮาอย่างน้อยที่สุดจำนวนนี้จะไม่เพิ่มขึ้นจนกว่าหอคอยจะถูกสร้างขึ้นอย่างสมบูรณ์ในเวลาเดียวกันหอจิตวิญญาณยังเผยแพร่ข้อมูลอีกชิ้นหนึ่งเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับป่าใหญ่ชิงโตฮั่วหวีเฮาเป็นผู้เผยแพร่ข้อมูลนี้โดยตรงนั่นคือเขาประกาศต่อสาธารณชนถึงการเดาก่อนหน้านี้ของฮั่วหวีเฮาและแจ้งวิญญาณจารย์ทุกคนว่าจิตวิญญาณสามารถให้วงแหวนวิญญาณได้มากกว่าหนึ่งวงเป็นผลให้เราสามารถได้รับวงแหวนวิญญาณมากขึ้นหากพวกเขาระงับพลังวิญญาณของพวกเขาจุดประสงค์ของข้อมูลนี้คือทำให้วิญญาณจารย์วิตกกังวลน้อยลงเกี่ยวกับการได้รับวงแหวนวิญญาณและเพื่อสะสมความสามารถของพวกเขาแทนด้วยวิธีนี้พวกเขามีแนวโน้มที่จะทำร้ายสัตว์วิญญาณน้อยลงหลังจากที่ข้อมูลสองชิ้นนี้ถูกเผยแพร่การมีอยู่ของหอจิตวิญญาณก็เป็นที่รู้จักอย่างรวดเร็วในจักรวรรดิทั้งสามของทวีปโต้หลัวคราวนี้ทำให้เหล่าวิญญาณจารย์หลั่งไหลเข้ามาในเมืองสื่อไหลเคออย่างกระทันหัน โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ยังไม่ได้เริ่มรับสมัครนักเรียนใหม่แต่หลายสำนักได้ส่งศิษย์มาเข้าร่วมการทดสอบของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์แล้วผู้ที่มีอายุเกินกำหนดจะนำไปสมัครกับกองทัพป้องกันเมืองของเมืองสื่อไหลเคอร์การมาถึงของพวกเขาทำให้เมืองสื่อไหลเคอร์มีความเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นแม้ว่าจะใช้เวลานานในการสร้างและพัฒนาเมืองแต่อนาคตที่สดใสของเมืองก็ปรากฏชัดจากผู้คนที่รีบเร่งฮั่ววีเฮ่าได้คำนวณบางอย่างและได้ข้อสรุปต้องใช้เวลาสูงสุดสามปีในการสร้างเมืองสื่อไหลเคอร์ขึ้นมาใหม่ถึงแม้ว่าวิญญาณจารย์บางส่วนที่สมัครเข้าร่วมกองทัพป้องกันเมืองจะยังคงอยู่แต่ทั้งเมืองก็ต้องพบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่หากฝ่ายวิศวกรวิญญาณของสำนักถังและโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ได้รับเวลาสามปีเมื่อถึงเวลาตี้เทียนจะไม่สามารถคุกคามโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ได้อีกต่อไปแม้ว่าเขาจะปล่อยคลื่นกองทัพของสัตว์วิญญาณออกมาอีกก็ตามขณะที่เขากำลังจะเข้าสู่น่านฟ้าของเมืองสื่อไหลเคอร์ฮั่ววีเฮ่าก็ลงมาจากท้องฟ้าแม้ว่าเมืองสื่อไหลเคอร์จะไม่มีข้อจำกัดทางอากาศที่ชัดเจนเหมือนจักรวรรดิทั้งสามแต่ไม่มีวิญญาณจารย์หรือวิศวกรวิญญาณที่จะบินเหนือเมืองสื่อไหลเคอร์เว้นแต่จะมีสถานการณ์พิเศษบางอย่างพวกเขาเคารพเมืองสื่อไหลเคอร์ฮั่ววีเฮ่าเข้าสู่โรงเรียนสื่อไหลเคอร์จากประตูตะวันออกเมื่อเร็วๆนี้เขามีชื่อเสียงมากเมื่อเขาเข้าสู่สถาบันการศึกษาเขาได้รับการยอมรับจากนักเรียนแล้วก่อนที่รุ่นน้องของเขาจะขึ้นมาหาเขาฮั่ววีเฮ่าก็เร่งฝีเท้าของเขาและรีบออกไปขณะที่เขาโบกมือเพื่อรับทราบเขาก็รีบวิ่งไปที่ทะเลสาบเทพสมุทรเขาเคลื่อนไปข้างหน้าเหนือผิวน้ำและไปถึงลานด้านในในฐานะสมาชิกของศาลาเทพสมุทรเขาสามารถเข้าไปในศาลาได้อย่างอิสระและนี่คือสิ่งที่เขาทำเขาหยุดเดินเมื่อเขามาถึงหน้าศาลาเทพสมุทรเมื่อเขาได้เห็นต้นไม้สีทองซึ่งส่องแสงสลัวเขาคุกเข่าอีกครั้งและคำนับสามครั้งก่อนจะเดินเข้าไปในศาลาเทพสมุทรวีเฮ่าตี้เทียนยินดีที่จะปล่อยเจ้าออกมาแล้วงั้นเหรอผู้อาวุโสเสียนรู้สึกประหลาดใจในไม่ช้าผู้อาวุโสสองสามคนในศาลาเทพสมุทรก็รีบลงไปที่ห้องโถงใหญ่ทักทายท่านผู้อาวุโสผู้วีเฮ่าทักทายพวกเขาด้วยความเคารพผู้อาวุโสเสียนสะอื้นและกล่าวว่าเจ้าไม่จำเป็นต้องมากพิธีกับเรานอกจากนี้เจ้ายังเป็นสมาชิกของศาลาเทพสมุทรอีกด้วยทางด้านของตี้เทียนเป็นอย่างไรบ้างทำไมเขาถึงยอมให้เจ้าออกมาเจ้าบอกว่าเจ้าควบคุมชะตากรรมของป่าใหญ่ชิงโตทั้งหมดใช่หรือไม่เรายังคงคุยกันว่าเราควรจะช่วยเหลือเจ้าอย่างไรดีฮั่ววีเฮ่ายิ้มและพูดว่าอสูรเทพสามารถกักขังข้าได้แต่เขาไม่สามารถหยุดข้าจากการฆ่าตัวตายได้เขาปล่อยให้ข้าตายไปไม่ได้ดังนั้นเขาจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องปล่อยให้ข้าจากมาเขาไม่ได้พูดถึงวิธีที่ตี้เทียนให้มาตราส่วนย้อนกลับของมังกรดำแก่เขาความขัดแย้งระหว่างเมืองสื่อไหลเคอร์และป่าใหญ่ชิงโตกำลังเริ่มคลี่คลายและสงบลงและเขาไม่ต้องการปัญหาใหม่ใดๆที่อาจทำให้สิ่งต่างๆซับซ้อนขึ้นหลังจากที่เขาจากไปข้ารู้ว่าเจ้ามีความคิดเสมอทุกอย่างเรียบร้อยดีตราบใดที่เจ้ากลับมาเจ้าเป็นมหาปราชญ์วิญญาณแล้วเจ้าควรอยู่ที่ศาลาเทพสมุทรและพักผ่อนเจ้าจัดการกับหอจิตวิญญาณเกือบเสร็จแล้วและข้าจะไม่ปล่อยให้พวกเขารบกวนเจ้าหากไม่มีสถานการณ์พิเศษผู้อาวุโสเสียนข้าขอคุยกับท่านเป็นการส่วนตัวได้ไหมขออภัยท่านผู้อาวุโสทุกท่านด้วยผู้วีเฮ่าโค้งคำนับผู้อาวุโสคนอื่นๆด้วยความเคารพอีกครั้งผู้อาวุโสคนอื่นๆยิ้มอย่างเป็นมิตรก่อนจากพยักหน้าให้เขาและปล่อยให้เขาสองคนอยู่ตามลำพังสีหน้าของผู้อาวุโสเสียนเปลี่ยนไปเล็กน้อยเมื่อเขานั่งลงที่โต๊ะยาวที่ศาลาเทพสมุทรใช้สำหรับการประชุมเขาชี้ไปที่เก้าอี้ที่อยู่ใกล้ๆและชี้ให้ฮั่ววีเฮ่านั่งลงเช่นกันผู้อาวุโสเสียนฮั่ววีเฮ่าเรียกออกมาเบาๆหลังจากที่เขานั่งลงผู้อาวุโสเสียนยิ้มจางๆและกล่าวว่าถ้าเจ้าตั้งใจจะขอโทษข้าไม่จำเป็นสำหรับเรื่องนั้น เรื่องของคลื่นกองทัพของสัตว์วิญญาณไม่สามารถตำหนิเจ้าได้ทั้งหมดเจ้าเป็นเด็กฉลาดหยุดเสียเวลากับเรื่องเล็กน้อยได้แล้วการตายของสัตว์มงคลเป็นเพียงอุบัติเหตุและแม้ว่าเรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้นป่าใหญ่ชิงโตก็อาจจะเคลื่อนไหวภายในไม่กี่ปีต่อไปดังนั้นเจ้าไม่ต้องโทษตัวเองนอกจากนี้การทดลองของเจ้ากับจิตวิญญาณทำให้สถาบันการศึกษาและเมืองสื่อไหลเคอร์มีโอกาสพัฒนาอย่างไม่เคยมีมาก่อนข้าเชื่อว่าจะใช้เวลาไม่นานสำหรับเมืองสื่อไหลเคอร์ที่จะกลายเป็นหนึ่งในเมืองที่มีชื่อเสียงที่สุดในทวีปผลงานของเจ้ามีมากมายเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้นเราจะมีอิทธิพลมากขึ้นในทวีปและเราจะทำอะไรได้อีกมากครั้งนี้ความสำคัญหลักของเราคือการขยายสถาบันการศึกษาและสำนักถังนอกเหนือจากการเพิ่มจำนวนให้กับกองทัพป้องกันเมืองกำลังคนทรัพยากรและเงินจำนวนมากในการพัฒนาโครงการเหล่านี้นี่จะเป็นพลังบวกที่ยิ่งใหญ่สำหรับการพัฒนาในอนาคตของสำนักถังขอขอบคุณท่านมากผู้วีเฮาก้มศีรษะลงและพูดต่อว่าแต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นถ้าไม่ใช่เพราะว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างชิวเอ๋อกับข้าคลื่นกองทัพของสัตว์วิญญาณคงไม่มาเร็วขนาดนี้ถ้ามันเกิดขึ้นหลังจากนั้นอีก สองถึงสาม ปีและหลังจากที่เครื่องมือวิญญาณของเราพัฒนาต่อไปเราจะไม่ได้รับความสูญเสียอย่างหนักเช่นนี้ข้าขอรับผิดชอบเรื่องนี้เองนอกจากนี้ท่านควรรู้ว่าข้าได้เรียกกองทัพปีศาจมาโจมตีคลื่นกองทัพของสัตว์วิญญาณเพื่อช่วยและเสริมกำลังเมืองสื่อไหลเคอร์เมื่อเขาพูดคำเหล่านี้ฐานของคลื่นวิญญาณที่อ่อนโยนและเล็ดรอดออกมาจากร่างของฮั่ววีเฮาและโอบล้อมทั้งสองไว้กันไม่ให้เสียงใดๆเล็ดรอดออกมาจากมันการแสดงออกของผู้อาวุโสเสียนเปลี่ยนไปเล็กน้อยเขาไม่ได้คาดหวังว่าฮั่ววีเฮาจะริเริ่มในการพูดเรื่องนี้วีเฮาข้าหวังว่าเจ้าจะเข้าใจสิ่งหนึ่งเท่านั้นไม่ว่ายังไงสถาบันการศึกษาก็ไว้วางใจเจ้าอย่างไม่มีเงื่อนไขอย่าแบกภาระใดๆไว้ในใจสถานการณ์เหล่านั้นพิเศษมากและเจ้าทำอย่างนั้นเพื่อช่วยสถาบันการศึกษาเท่านั้นและเจ้าทำอย่างนั้นเพื่อโจมตีสัตว์วิญญาณฮั่ววีเฮาหัวเราะและพูดว่าแต่นั่นไม่สามารถเปลี่ยนความจริงที่ว่าข้ามีความสามารถของวิญญาณจารชั่วร้ายแต่ถ้าว่าผู้อาวุโสเสียนข้าสามารถสัญญากับท่านได้ว่าความสามารถเหล่านี้ที่ข้ามีแตกแตกต่างจากวิญญาณจารชั่วร้ายข้าไม่ได้รับผลกระทบจากความสามารถเหล่านี้ผู้อาวุโสเสียนจ้องมองฮั่ววีเฮาอย่างลึกซึ้งเขาเต็มไปด้วยความชื่นชมในตัวเด็กคนนี้แตกต่างออกไปฮั่ววีเฮากล่าวต่อว่าความสามารถเหล่านี้ของข้าไม่อยู่ในขอบเขตของโลกของเราดังนั้นพวกเขาจึงไม่ถือว่าเป็นความสามารถของวิญญาณจารชั่วร้ายความสามารถเหล่านี้มาจากระนาบอื่นความสามารถเหล่านี้ควบคู่ไปกับสัญญาแห่งความเท่าเทียมกันถูกส่งผ่านถึงข้าโดยอาจารย์คนนั้นของข้าซึ่งข้าหลอมรวมกับความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ที่หลงเหลืออยู่โดยไม่ได้ตั้งใจฮั่ววีเฮาไม่ได้ซ่อนอะไรอีกต่อไปในขณะที่เขาให้รายละเอียดทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับเทพจอมเวทมรณะคำอธิบายของเขาแตกต่างจากที่เขาบอกกับสัตว์วิญญาณมากเขาให้รายละเอียดทุกอย่างตั้งแต่ตอนที่เขาหลอมรวมกับเทพจอมเวทมรณะครั้งแรกจนถึงตอนท้ายหลังจากที่เทพจอมเวทมรณะให้หลายสิ่งหลายอย่างแก่เขาคำอธิบายของฮั่ววีเฮานั้นละเอียดมากผู้อาวุโสเสียนฟังคำบรรยายของเขาอย่างตั้งใจสีหน้าประหลาดใจปรากฏขึ้นเป็นครั้งคราวเนื่องจากการหลอมรวมของข้ากับจิตวิญญาณของจักรพรรดินีหิมะอาจารย์ของข้าจึงใช้พลังสุดท้ายของเขาและจากโลกนี้ไปตลอดกาลเขาทิ้งโลกลึกลับและเวทมนต์ของเขาไว้เบื้องหลังแต่ข้าจะไม่ใช้พลังเหล่านี้เว้นแต่ข้าจะไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากนี้เวทมนต์ของอาจารย์ของข้ายังใช้ธาตุแห่งแสงอีกด้วยดังนั้นจึงไม่มีพลังชั่วร้ายในตัวของมันเองผู้อาวุโสเสียนกล่าวว่าเมื่อเป็นเช่นนี้เจ้าไม่ต้องคิดเรื่องนี้อีกต่อไป ข้าจะเก็บความลับของเจ้า และข้าจะไม่เขียนบันทึกเกี่ยวกับเรื่องนี้ ไว้ในศาลาเทพสมุทรอย่างที่เจ้าพูด สิ่งที่เจ้าต้องทำคือหลีกเลี่ยงการใช้พลังเหล่านี้ ในอนาคตให้มากที่สุดฮั่ววีเฮ่าหายใจออกลึกๆ และยิ้มในขณะที่เขาพูดว่าข้ารู้สึกดีขึ้นมาก หลังจากบอกความลับทั้งหมดที่ซ่อนอยู่ในใจของข้า ผู้อาวุโสเสียนตบไหล่ของเขาและพูดว่าข้ารู้ว่าเจ้ากังวลอะไร ลูกของข้าความจริงก็คือ ความสงสัยได้ผุดขึ้นในใจข้ามาก่อน แต่ความสงสัยของข้าหายไป ตั้งแต่ข้ากลับมาที่ศาลาเทพสมุทร เจ้ารู้ไหมว่าทำไม ทำไม ฮั่ววีเฮ่าถามด้วยความสงสัย ผู้อาวุโสเสียนตอบว่า เพราะเจ้าได้รับเลือกจากผู้อาวุโสโมก ดวงตาของฮั่ววีเฮ่าเปลี่ยนเป็นสีแดง เมื่อผู้อาวุโสเสียนกล่าวถึงผู้อาวุโสโมก เขาเม้มปากและพยายามอย่างสุดความสามารถ เพื่อไม่ให้น้ำตาไหลออกจากดวงตาของเขา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ